เคค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำสูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรคนไกลบ้านเนาะ จากประเทศนอร์เวย์นะคะ เครื่องปรุงนะคะ อันก็จะเตรียมนะคะขิงแก่นะพริกขี้หนู ออกมาจากช่องฟิตเนาะเพราะว่าที่นี่เราก็ต้อง save อาหารอย่างนี้นะคะ กระเทียมดองค่ะ ซีอิ๊วขาว นะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่ง น้ำส้มสายชูนะคะ กระเทียมดองนะ อันก็จะแกะเอาแต่เนื้อกระเทียมสักสองหัวนะคะ เสร็จแล้วก็รวมใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นรวมกันนะคะ ใส่ไป3ช้อนโต๊ะช้อนนี้นะ แต่ว่าเต้าเจี้ยวมัน เอาออกยากหน่อย ก็เลยสะบัดสะบัดลงไปนะคะ ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะ เพื่อให้ได้รสชาติ ใครชอบเยอะกว่านี้ก็ปรับสูตรได้ตามใจชอบนะคะ ก็ใส่ไปเยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ นะคะ อันนี้ก็จะประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วล่ะ มันข้นเพราะว่ามันจะหมดแล้วไง นะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ อันใส่ไปแล้ว3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะ ก็ใส่พอให้เป็นสีสันนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะ สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ ก็กะเอานะคะ อันก็จะกะเอาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ3นะคะ3ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะคะน้ำตาลนะ ที่บ้านอันมันไม่มีน้ำตาลปึกนะ อันก็จะใช้น้ำตาลทรายแทนเนาะ ก็กะเอาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ไปปั่นรวมกันนะคะ เครื่องส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้มาปั่นรวมกันนะคะ ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรคนไกลบ้าน ของป้าอัญนอรเวย์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมข้าวใส่กล่องนะคะ ข้าวที่หุงด้วยมันไก่นะคะ ซึ่งเราเอาไก่ไปต้ม เสร็จแล้วก็เอาน้ำต้มไก่มาหุงข้าวนะคะ ก็หุงสุกแล้วเสร็จแล้วเตรียมแล้วก็นะคะ ไก่ที่ต้มอันนี้ใช้เป็นไก่บ้านไก่เหนียวนะคะ แล้วก็จะใส่กล่องเตรียม Delivery ค่ะ เอาให้ฝรั่งน้อยลูกสาวนะคะ เขาชอบทานอาหารไทย ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าอัญด้วยนะคะ ไปค่ะ เอาไปส่งกัน